ทีมวอลเลย์บอลโรงเรียนบ้านกุดเชียงมีอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะคะ สามารถไปคว้าแชมป์จากการแข่งขันวิทยุการบินมินิวอลเลย์บอลถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีประจำปี 2559 นะคะเรียกได้ว่าสร้างความภาคภูมิใจมาให้กับชาวจังหวัดขอนแก่นทีเดียวนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกับอาจารย์สองท่านแล้วก็ทีมนักกีฬาวอลเลย์บอลด้วยนะคะอนุญาตแนะนำค่ะ ท่านอาจารย์ณัฐวุฒิศรีพันชาตินะคะอาจารย์โรงเรียนกุดเชียงมี อีกท่านหนึ่งนะคะ ก็อาจารย์นันทิยาจันทเขตนะคะ รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกุดเชียงมี สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ สวัสดีนักกีฬาทุกคนด้วยนะคะแหมภาคภูมิใจมากเลยนะคะ ก็ต้องขออนุญาตเรียนถามก่อนว่าผลงานล่าสุดของทีมวอลเลย์บอลโรงเรียนบ้านกุดเชียงมีแชมป์จากการแข่งขันวิทยุการบินมินิวอลเลย์บอลถ้วยพระราชทานเนี่ยเราอยากให้อาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังว่าเรามีที่มาที่ไปยังไงบ้างอะคะ
ที่มาของการแข่งขันกีฬานี้นะคะ ก็
ค่ะ
เราจะเริ่มตั้งแต่มันจะมีการแข่งขันระดับโรงเรียน แล้วก็จะมีของวิทยุการบินเข้ามาให้เราได้สมัครเข้าไปแข่งขัน เราจะเริ่มไปแข่งขันในระดับจังหวัดก่อนนะคะ
ค่ะ
พอเราชนะระดับจังหวัดเราก็จะเข้าสู่ระดับภาคที่จังหวัดอุดรธานีเป็น แล้วเราก็ชนะได้เป็นตัวแทนของภาคอีสาน ตอนบนแล้วก็เข้าแข่งขันในระดับประเทศที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
อืม อ๋อไปแข่งที่ไปชิงแชมป์อยู่ที่อยุธยา
ค่ะ
ตอนนั้นมีทีมทั้งหมดกี่ทีมอะคะ
ประมาณกี่ทีมนะคะ
คือ 12 ทีมครับ
อาจารย์ณัฐวุฒินี่เป็นโค้ชใช่ไหมคะ
ครับผม
12 ทีมเราฝึกซ้อมเด็กของเรายังไงบ้างคะโดยปกติก่อนที่จะไปแข่งขันในแมตช์นี้อะค่ะ
เราจะฝึกเด็กแบบเราจะทำเป็นพักนอนครับเด็กจะมาเข้าค่ายตลอดทั้งปี มีอยู่กินที่โรงเรียนครับ
อ๋อ
ซ้อมทั้งปี
ที่นั่งอยู่เนี่ยมไหนอะคะ
ประถมครับป.4
อะ
ป.5 ป.6 ครับ
<laughs> ทำไมเด็กโตขนาดนี้ อ๋อ ยังอยู่ประถมอยู่เลยคะ
ครับ
อ๋อป.4 เด็กเด็กสมัยนี้โตเร็วนะคะ ทางโรงเรียนนี้มีนโยบายในการส่งเสริมกีฬา แล้วก็สนับสนุนทีมวอลเลย์บอลยังไงบ้างอะคะ
อ๋อการส่งเสริมกีฬาของวอลเลย์บอลของเรานะคะ ก็คือเริ่มแรกเลยนะคะ ก็คือจะเป็นนโยบายของเขตพื้นที่การศึกษาที่เน้นให้เรานะมี base ของโรงเรียน best practice ของโรงเรียน ประกอบกับที่เรามี นักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติไทยก็คือถาประไพพันธ์ชัยศรีนะคะ
อือหือ
ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของโรงเรียนบ้านกุดเชียงมีเราก็เลยเห็นว่าถาประไพพันธ์นี้เป็นไอดอลของพวกเรา
ค่ะ
เราก็เลยอยากจะส่งเสริม ลูกๆนักเรียนนักกีฬาของเราเนี่ยค่ะให้มีความรู้ความสามารถในด้านนี้
อืม
เราก็เลยทำโครงการสานฝันตามรอยพี่ลงในแผนปฏิบัติการโรงเรียนของเราเลยค่ะ
<laughs> อันนี้แผนนี้เมื่อไหร่คะ
ก็เริ่มมาตั้งแต่ปี 54 เลยค่ะ มาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
อ๋อ ค่ะ แล้วที่ผ่านมาเรามีผลงานยังไงบ้างคะท่านอาจารย์
ครับ ก็เริ่มจากปี55 54นี่เราจะ ได้เข้าไปเล่นในรอบประเทศ แล้วก็พอปี56นี่ได้อันดับ3ของประเทศไทย
ค่ะ
ในรายการวิทยุนะครับ ปี 57ได้อันดับ4ปี58เข้ารอบ8ทีม
อืม
ปี 59ก็เพิ่งประสบผลสำเร็จครับ
อืม เราแข่งกับใครคะในนัดชิงเนี่ย
แข่งกับโรงเรียนเชิงทะเลครับของจังหวัดภูเก็ต
อืมเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ <laughs> มีความกดดันครับ เล่น5เซตนะ
เล่น5เซตเลย
<laughs> ครับ
โอ้โฮได้มาอย่างภาคภูมิใจเลยนะคะอืม
ครับผม
ก็ผู้ที่ฝึกสอนเนี่ยนอกจากทางท่านอาจารย์ณัฐวุฒิแล้วเรามีทีมโคชที่ไหนมาช่วยด้วยหรือเปล่าคะ
ครับก็จะมีคณะครูที่โรงเรียนก็คืออาจารย์สุริวรบัณฑิต อาจารย์วิรนิตฤทธิรันอาจารย์วุฒิชัยกลมแสนพิมพ์แล้วก็จะมีพี่ๆจากมัธยมครับ จากโรงเรียนหนองเรือวิทยา จากหนองงูศรีวิทยาคารจากโรงเรียนลำปาววิทยาคม จะมาช่วยซ้อมน้องด้วยเป็นคู่ซ้อมให้น้องครับ
อืม อืมค่ะเราใช้เวลาซ้อมยังไงบ้างคะที่จะไม่กระทบกับการเรียนของเด็กๆอะค่ะ
อ๋อครับก็จะตอนเช้าเนี่ยตี 5เราจะตื่นมาวิ่งแล้วก็เวทเพื่อเอากำลัง แล้วก็ตอนเย็นเลิกเรียนครับ3 โมง ซ้อมถึงทุ่มหนึ่งครับ
อืมเด็กเหล่านี้กินนอนอยู่ในโรงเรียนเลยเหรอคะ
ครับผม เป็นพักนอนที่โรงเรียนเลยครับ
อ๋อ อ๋อแล้วโรงเรียนดูแลยังไงล่ะคะมีหอพักมีสวัสดิการยังไงให้เด็กๆเหล่านี้บ้างอะคะ
อ๋อการดูแลของเด็กๆนะคะก็จะอยู่บ้านพักที่เป็นบ้านพักครูแล้วเราก็จะต่อเติมห้องออกมาอีกเพื่อให้มันเหมาะสมกับการพักนอนของนักเรียนนะคะทีนี้ก็จะมีโครงการสนับสนุนที่เป็นโครงการอาหารกลางวันค่ะอาหารเสริมนมจากองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านดงนะคะแล้วก็เป็นโครงการเกษตรอินทรีย์ที่บริษัทกระทิงแดงเขาสนับสนุนมามีการปลูกผักเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเลี้ยงปลา
อืม
แล้วก็พวกปลูกผักปลอดสารพิษต่างๆปลูกกล้วยปลูกมะละกออย่างนี้นะคะ
อืม
แล้วก็จะมีจากของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต4ด้วยนะคะก็จะให้เงินสนับสนุนมาเป็นโครงการเงินทุนหมุนเวียนอาหารกลางวันนะคะเราก็จะมาเป็นอาหารกลางวันให้เด็กๆค่ะ
อ๋อ อ๋อก็มีกินไม่อดใช่ไหมลูก
<laughs> แล้วก็จะมี
<laughs>
ชาวบ้านนี่เขาก็จะช่วยบริจาคพวกข้าวสารอะไรอย่างนี้แล้วก็ผู้ปกครองของเด็กๆด้วยอย่างนี้ค่ะ
อืม อ๋อชุมชนก็มีส่วนร่วมด้วย
ชุมชนจะมีส่วนร่วมมากเลยค่ะตรงนี้เขาให้ความร่วมมือดีมากเลยค่ะ
อ๋อค่ะๆอยากจะให้ทาง อาจารย์ได้พูดถึงการคัดเลือกเด็กแต่ละคนแต่ละคนก่อนจะมาเป็นตัวจริงของโรงเรียนน่ะค่ะ
อ๋อครับ ก็คือตอนแรกเนี่ยเราจะรับสมัคร จะใช้ทั้งในเด็กในพื้นที่และนอกพื้นที่ รับสมัครชั้นป .4 ป .5 คือเราจะคัดความสูงมาก่อน
ค่ะ อือฮึ
แล้วต่อมาก็คือเอาที่เด็กเขาที่มีใจรักอยากเล่นเข้ามาครับ
ค่ะคัดมาเป็นนักกีฬาเลยใช่ไหมคะแล้วก็มาศึกษาด้วย
ครับ ครับ
อืม
คือคัดมาปุ๊บเป็นไม่เป็นก็ไม่เป็นไรเราจะมาฝึกเองซ้อมเอง
ค่ะ
ครับ
แล้วเราต้องดูแลเด็กไปจนเขาจบเลยไหมคะหรือยังไงคะ
ครับจนจบจนไปเรียนต่อก็ยังดูแลอยู่ ก็ยัง
อ๋อ
ดูว่าการพัฒนาของเขาเป็นยังไงการใช้ชีวิตการแก้ปัญหาของเขา
ค่ะ
ครับ
ค่ะโดยส่วนใหญ่เป็นยังไงบ้างคะ ว่านอนสอนง่ายไหมคะ <laughs> นั่งๆอยู่เนี่ย
<laughs> ก็มีบ้างครับ <laughs> ก็ ด้วยวุฒิภาวะด้วยวัยของเขา ก็จะมี ชอบเล่นชอบอะไรเยอะ
อืมแต่การซ้อมตั้งแต่ตี 5เนี่ยเรามาออกกำลังกายก่อนใช่ไหมคะแล้วถึงเวลาเรียนก็ไปเรียนปกติบ่าย 3จนถึงทุ่มหนึ่ง
<laughs> ครับผม ใช่ครับ ครับ
ซ้อม
ซ้อม
ทุกวันมีวันหยุดไหมคะ
ก็ส่วนมากเราจะหยุดให้เช้าวันจันทร์ จะหยุดให้
อืม
ก็นอกนั้นก็จะซ้อมปกติ
ค่ะค่ะ
ครับผม
ก็ ทางโรงเรียนสนับสนุนเต็มที่ชุมชนสนับสนุนเต็มที่
ครับผม
นะคะแล้ว ในความภาคภูมิใจถ้วยพระราชทานที่ได้รับมาเนี่ยนะคะ
อ๋อครับ
วันนี้ก็ได้นำถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มาโชว์ให้กับทางท่านผู้ชมได้ดูกันด้วยนะคะสำหรับถ้วยนี้ เห็นแล้ว คือเป็นความภาคภูมิใจมากเป็นถ้วยรางวัลที่
ครับ
ขนาดแล้วก็รูปทรงนี่สวยมากมากทีเดียวนะคะ วันไปรับเป็นยังไงบ้างคะตอนที่ได้ถ้วยมาครองความรู้สึก
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับเพราะว่าเราเป็นการ ที่เราได้เข้าชิงครั้งแรกแล้วเราก็ได้เลย ความรู้สึกที่ตื่นเต้น เพราะว่าเราซ้อมมานาน
ค่ะ
เตรียมตัวมานาน พอได้มาพบก็เกิดความภาคภูมิใจ เป็นถ้วยที่สูงที่สุดของรุ่นนี้ของประเทศไทยแล้วครับ
อืม อ๋อค่ะ
ครับ
วันที่ได้รับพระราชทานถ้วยมาโรงเรียนเองมีการรับถ้วยพระราชทานกันยังไงบ้างไหมคะมีการจัดเฉลิมฉลองรับถ้วยยังไงบ้าง
อ๋อมีค่ะเฉลิมฉลองกับก็ปรึกษากับชุมชนกับ คณะกรรมการสถานศึกษาแล้วก็ท่านผู้ใหญ่ที่อยู่ในสำนักงานเขตอยู่ ไอ้อำเภออะไรอย่างงี้นะคะ
ค่ะ
เราก็จะจัดพิธีบายศรีสู่ขวัญให้เด็กๆเลยค่ะแล้วก็มีคนมาร่วมงานกันเยอะแยะหลังจากนั้นเราก็
อืม
จัดทำพิธีขบวนแห่ถ้วยพระราชทานไปยังชุมชนบ้านกุเชียงมีแล้วก็เข้าไปอบตบ้านดง แล้วก็เข้าไปที่สถานีตำรวจภูธรอำเภออุบลรัตน์แล้วก็ที่ตัวอำเภอนะคะเพราะว่า
ค่ะ
ท่านได้ให้การสนับสนุนงบประมาณเราในด้านนี้ด้วยค่ะ
อืมท่านนายอำเภอว่ายังไงบ้างอะคะ
<chuckles>
ท่านนายอำเภอก็แสดงความยินดีก็ชื่นชมเด็กๆครับที่ มีความมุ่งมั่นมุมานะในการเล่น จน ได้ประสบผลสำเร็จในครั้งนี้ครับ
ค่ะจากความสำเร็จตรงนี้ เรามีแนวทางที่จะต่อยอดหรือว่าส่งเสริมเด็กๆเหล่านี้กันยังไงบ้างอะคะเรามีการพูดถึงกันไหมคะ
อ๋อก็มีอยู่ครับอย่าง เด็กรุ่นนี้ก็คือเราจะ ต่อยอด เข้าโรงเรียนที่เขาได้ทำกีฬาวอลเลย์บอล
อืม
แล้วก็ในรุ่นต่อไปเราก็เริ่มรับสมัคร
ค่ะ
เด็กเข้ามาเพื่อคัดเลือกเป็นนักกีฬาครับ
อืม ก็ของเรานี่แข่งได้ก็คือรุ่นอายุไม่เกิน12 ปี
12 ปี
นะคะตกมองทีแรกนี่นึกว่าเด็กมัธยมนึกว่าประมาณม.1 ม.2
ครับ
<chuckles> การดูแลสุขภาพให้กับเด็กๆเป็นยังไงบ้างอะคะ
อ๋อครับก็ต้อง เตรียมความพร้อมให้ดีที่สุดนะครับ ก็คือ เกี่ยวกับอาหารการรับประทานอย่างนี้ก็ต้องควบคุมก่อน
อืม
ไปแข่งอย่างเงี้ย อะไรที่ทานไม่ได้ พวก ส้มตำอะไรที่ไม่ได้ก็ต้องงด
อุ๊ยตายแล้วไม่ได้ทานส้มตำเหรอ
<chuckles>
<laughs>
ก็เฉพาะช่วงที่
<laughs> ช่วงที่จะแข่ง
ช่วงอ๋อช่วงจะแข่ง
ครับ
ช่วงที่จะแข่งค่ะ <chuckles> ไม่ใช่ตลอดเวลาค่ะ <chuckles>
นะเป็นห่วงมากเลยนะ <laughs> อ๋อเฉพาะช่วงแข่งนี้ต้องดูแลสุขภาพต้องรักษา
ครับ
ค่ะ
ร่างกายให้แข็งแรงห้ามมีอาการท้องเสียหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับผม
อืมค่ะแล้วในระหว่างนี้เองถ้ายังไม่ถึงแมตช์ที่เป็นของทางวิทยุการบินเองเนี่ย
ครับ
เราได้มีการพาเด็กไปตระเวนเหมือนกับแข่งเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างงี้บ้างไหมคะ
อ๋อก็มีครับเป็นการสร้างประสบการณ์ เพื่อให้เด็กได้มีความเคยชินในการแข่งเพราะถ้าไปแข่งแล้วเนี่ยเด็กจะมีอาการตื่นเต้น
อืม
ตื่นเต้นก็จะทำให้เฉื่อยจะทำให้เด็กเล่นเล่นไม่ได้ก็ต้องออกครับต้องออกบ่อยๆเหมือนกัน
อืม อืม ค่ะค่ะแล้วบรรยากาศตอนที่แข่งขันอยู่ที่อยุธยานะคะที่เราแข่งกับทางคู่ชิงจากจังหวัดภูเก็ตเนี่ย
ครับ ครับ
อาจารย์มองว่าเด็กเราเนี่ยวันนั้นเป็นยังไงบ้างศักยภาพเป็นยังไงบ้างคว้าแชมป์มาได้เนี่ย
อ๋อครับก็เด็กเล่นได้นะครับเล่นเล่นได้ดีตามที่เราวางแผนมา
อืม
คือใช้บอลเสิร์ฟในการสกัดคู่ต่อสู้ใช้ความที่เป็นตัวใหญ่ของเราเนี่ย บล็อกสกัดกั้น
อืม อืมใครอยู่จุดไหนยังไงบ้างคะตัวเด่นๆของทีมนี่เป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ เด่นๆก็จะมีตัวเซตนะครับ
ตัวเซตอ๋อนั่งอยู่ด้านหลังอ๋อสวัสดีค่ะ
ตัวเซตก็คือคนนี้ ได้รางวัลด้วยนะครับ
เหรอคะ
เสิร์ฟยอดเยี่ยม
เสิร์ฟได้เดี๋ยวยืนขึ้นนิดนึงอ๋ออ๋ออ๋อนะคะเสิร์ฟยอดเยี่ยม
คนนี้เสิร์ ฟยอดเยี่ยมครับ เราจะมี
นะคะ
คนนี้ครับเบอร์8 น้องอัมพา
เบอร์ 8 อัมพาสวัสดีค่ะ
จะเป็น ผู้เล่นยอดเยี่ยม MVP ครับคนนี้จะได้รับรางวัลเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมของประเทศไทยในปีนี้
โอ้โฮ
ครับ
เขาเล่นได้อย่างแบบเรียกได้ว่าสะดุดตาเลยเหรอคะ
ใช่ครับ <laughs> แล้วก็จะมีคนนี้ครับน้องดนพร
อืมเก่งมากเลยค่ะ ดลพรสวัสดีค่ะ
เป็นสกัดกั้นยอดเยี่ยมเป็นคนที่บล็อกดีที่สุดของทัวร์นาเมนต์นี้เลยครับของประเทศไทย
โอ้โฮอือฮึเขาจะจดจำเราไปอีกนานนะ <laughs> นะคะแล้วที่เหลือเนี่ยก็คือเป็นตัวที่คอยหมุนคอย
<laughs> ครับ ครับ
เล่นกันเป็นทีมนะคะ
ครับแล้วก็จะมีน้อง เป็นหัวหน้าทีมช่วยควบคุมทีมอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ อ๋อนี่เป็นหัวหน้าทีมค่ะเพื่อนๆบอกง่ายไหม ง่ายอยู่ค่ะ
<laughs>
<laughs> นี่ก็ค่ะ
แล้ว โค้ชของเราก็ยังได้เป็นโค้ชยอดเยี่ยมด้วยนะคะ
โอ้โฮไม่ยอมแนะนำเลยนะคะโคชยอดเยี่ยมแห่งปีด้วยใช่ไหมคะ
<laughs> เป็นโค้ชยอดเยี่ยมแห่งปีด้วยค่ะ
ครับ
อืม
<chuckles>
รางวัลที่ได้นอกจากมีถ้วยพระราชทานมาแล้วนะคะแล้วยังมีรางวัลอื่นๆด้วยไหมคะอย่างเด็กๆที่ได้มานี่เป็นยังไงบ้างค่ะ
ครับ อ๋อครับ ก็จะมีรางวัลรวมเป็นทุนการศึกษา50,000
ค่ะ
บาท
อืม
โดยที่เราจะ เอามาบริหารในทีม
ค่ะ
เป็นการสร้างทีมในรุ่นต่อไป
ค่ะ
ก็คือ ในการรับสมัครการอยู่การเข้าค่ายการพักนอนนะครับเราก็จะใช้ส่วนนี้ในการสนับสนุนด้วย
อืม อืมค่ะหลังจากฝึกซ้อมกันมานาน
ครับ ครับ
แล้วก็ประสบผลสำเร็จในการทำกิจกรรมประสบผลสำเร็จในการแข่งขันเรามีเขาเรียกว่า
ครับ
มีแบบผ่อนคลายให้กับเด็กๆบ้างไหมคะ
อ๋อ ช่วงนี้ก็มีอยู่ครับก็มีไปเที่ยวบ้างว่ายน้ำ พาไปแข่งแมตช์นอกแล้วก็ไปเที่ยว
อืม
ก็ละลายพฤติกรรมกันช่วงนี้เพราะว่าก่อนแข่งเนี่ยเราจะเข้มมาก
ค่ะ ค่ะ
เข้มระเบียบเป๊ะเธอต้องทำอย่างนี้นะ ต้องอย่างนี้อย่างนี้ตามเวลาปั๊บปั๊บ แต่ตอนนี้เราก็จะเริ่มปล่อยให้เด็กได้นั่นบ้าง
อืม ค่ะ ค่ะแล้วเราจะไปเข้มอีกทีหนึ่งเมื่อไหร่คะ
ก็คงเป็นรุ่นต่อไปครับ
อ๋อ รุ่นนี้แบบผ่านมาแล้วผ่านมาเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ทำได้ดีทีเดียวประสบความสำเร็จหลังจากที่หลายๆรุ่นเองเนี่ยก็ถือว่าเข้าไปในรอบลึกๆได้แต่เรายังไม่ได้ถึงขนาดคว้าแชมป์มานะคะทีเนี้ยเป็นแชมป์ก็ยากแล้ว
<laughs> ครับ ครับผม ครับ ครับผม ครับ
รักษาแชมป์ยากกว่านะโค้ชนะคะเราจะทำยังไงบ้างคะในรุ่นต่อๆไป
ครับ ก็คงต้องรับสมัครเด็กก่อนแล้วก็คัดตัวนักกีฬา แล้วก็
อืม
ในการที่เราไปแข่งมาเนี่ยเราก็จะได้ประสบการณ์ได้ดูคู่ต่อสู้ว่าเขาเป็นยังไงเราก็จะนำมาพัฒนาเด็กในรุ่นต่อไป
ค่ะ อืม
เพื่อที่จะมีโอกาสคว้าแชมป์อีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะแล้วโรงเรียนล่ะคะจะอัดฉีดยังไงไหมคะ <laughs> ไม่ถามให้ทีม
อ่าเรามีอัดฉีดนักเรียนทุกครั้งอยู่แล้วค่ะนักกีฬาเวลามาเราก็อัดฉีดเป็นรางวัลเป็นของขวัญอะไรอย่างนี้นะคะก็ให้
อืม
อืม
เด็กเรื่อย
ค่ะ
ให้
ค่ะแล้วเด็กเหล่านี้มีสิทธิพิเศษอะไรที่แตกต่างจากนักเรียนคนอื่นไหมคะ
อ๋อครับก็คือ สิทธิพิเศษก็คือมันจะมีอีกก็คือการที่เราจะเข้าไปศึกษาต่อเนี่ย
ค่ะ
ก็คือจะคัดตัวนักกีฬาเราก็จะเข้าไปในโควต้า
อืม
จะมีเรียนฟรีมัธยมจนถึงมหาลัยเลยครับ
อ๋อ
แต่เป็นแนวทางเป็น สะพานที่จะเข้าไปเรียนต่อแบบ ที่จะไม่ต้องไปสอบคัดเลือกไม่ต้องอะไรเข้าโควต้าได้เลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อืม
จะอยู่ประมาณนี้
อันนี้เป็นถือว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะหัวใจสำคัญที่สำหรับเด็กที่มีความโดดเด่นด้านกีฬา
ครับ ครับ
แล้วก็สามารถใช้ความโดดเด่นตรงนี้เข้าไปศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยได้อันนี้เรามีการร่วมมือกับโรงเรียนแล้วก็มหาวิทยาลัยอะไรบ้างอะคะ
ครับ อ๋อก็คือ เรานี่จะเป็น academy ของโรงเรียนหนองเรือ นะครับ
อ๋อค่ะ
ถ้าเราจบปุ๊บเข้าต่อหนองเรือก็จะมีเรียนฟรีได้รับทุน แล้วก็พอจบจากหนองเรือก็จะมีมหาลัยต่อ
ไม่เฉพาะที่มหาลัยขอนแก่นอย่างงี้ใช่ไหมคะหรือว่าเป็น
ครับก็จะมีศรีปทุมขอนแก่นก็มีอย่างเงี้ยครับ
อืมอ๋อค่ะเพราะ
หรือจะเข้าในส่วนอื่นก็ได้
ค่ะโรงเรียนหนองเรือนี่ก็จะมีความมีชื่อเสียงเรื่องของวอลเลย์บอลอยู่แล้วนะคะของเราก็เป็นระดับประถมไปอย่างงี้ใช่ไหมคะหนองเรือก็มัธยม
ครับ ครับ ครับผมครับ ครับ
อืมค่ะเอาล่ะค่ะถ้าคนที่สนใจหรือว่าเด็กๆนักเรียนที่เขาสนใจ
ครับ
อยากจะมาเป็นลูกศิษย์อาจารย์นะคะ
<laughs> ครับ
จะมีคำแนะนำอะไรยังไงบ้างนะคะ
อ๋อก็ ถ้าต้องการที่จะเล่นวอลเลย์มีใจรักมี ส่วนสูงที่ได้ก็มาสมัครที่โรงเรียนได้เลย อย่างน้องๆชั้นป .4 ป .5 อย่างนี้ก็มาเลย นะครับ
ป.4 ป.5
ครับผม
โรงเรียนไหนก็ได้เหรอคะ
ครับ <laughs> มาสมัครที่โรงเรียนบ้านกุดเชียงมีเลยครับ
สถานที่ตั้งของโรงเรียนอยู่ตรงไหนยังไงคะ
อยู่ในอำเภออุบลรัตน์ตำบลบ้านดงครับ
อ๋ออยู่บ้านดงนะคะค่ะแล้วท่านผู้อำนวยการล่ะคะมีอะไรอยากจะฝากถึงพ่อแม่ผู้ปกครองบ้างคะ
ครับ
อ๋อค่ะ ก็อยากฝากถึงพ่อแม่ผู้ปกครองของเด็กๆนะคะที่มีความสนใจอยากจะให้ลูกหลานของตัวเองได้มี ความสามารถในการเล่นกีฬาวอลเลย์บอล
ค่ะ
ก็อยากจะให้ส่งเสริมนะคะเพราะว่าโรงเรียนเราก็สนับสนุนเต็มที่ค่ะ
ค่ะจริงๆอยากจะได้ยินเสียงน้องสักคนหนึ่งอะนะคะถึงความรู้สึกที่ได้มาเป็นนักกีฬาใครจะเป็นตัวแทนพูดดังๆได้เลยลูก นะคะ เชิญเลยค่ะนี่มือบล็อกใช่ไหมคะน้องอะไรนะคะลูก น้องอะไรนะคะ
ดังๆลูก
น้องปลาทู ค่ะเขารู้สึกเป็นไงบ้างพูดดังๆเลยลูก
ชอบวอลเลย์
ชอบวอลเลย์บอล นะคะแล้วน้องนั่งข้างๆนี่ล่ะคะชอบไหม
ชอบค่ะ
ชอบมาตั้งแต่ไหนละคะ
ป.4 ค่ะ
ตั้งแต่ป.4 เลยอันนี้ป.ไหนคะเนี่ย
ป.6 แล้ว
ป .6 แล้วนะคะโค้ชล่ะอันนี้เขาเรียกอะไรหัวหน้าทีม
หัวหน้าทีม
หัวหน้าทีมเป็นไงบ้างคะ
ชอบค่ะ
ชอบแล้วทำไมถึงได้รับการคัดเลือกให้เป็นหัวหน้าทีมคะ
มีสมาธิที่ดีควบคุมทีมได้
อ๋อมีสมาธิดีนะคะควบคุมทีมได้นะคะใครที่ hyper ที่สุดในกลุ่ม ไม่ค่อยอยู่นิ่งเลย
ตะเซตนะ ตะเซตกับสกัดกั้น
ไม่ค่อยอยู่นิ่งเดี๋ยวดูเขาตัวเล็กกว่าเพื่อนเลยนะคะ
ครับ
อยู่ปไหนคะ
ป.6 แล้วครับ
ป.6
จะมีความคล่องตัวสูง ครับ
อ๋อ รูปร่างแบบนี้เขาก็เลยทำได้ดีนะคะได้ตำแหน่งอะไรมานะคะ
ครับ เสิร์ฟยอดเยี่ยมครับ
เสิร์ฟยอดเยี่ยม เก่งมากเลยนะคะเอาละค่ะวันนี้ทางรายการของเราเองนะคะก็รู้สึกมีความภาคภูมิใจนะคะว่าเด็กและเยาวชนในจังหวัดขอนแก่นก็สามารถสร้างชื่อเสียงในระดับประเทศคว้าแชมป์วอลเลย์บอลมาได้นะคะจากการแข่งขันวิทยุการบินมินิวอลเลย์บอลถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีนะคะวันนี้ต้องกราบขอบคุณค่ะท่านอาจารย์นันทิยาจันทเขตนะคะรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกุดเชียงมีพร้อมด้วยอาจารย์ณัฐวุฒิศรีพันชาติอาจารย์โรงเรียนกุดเชียงมีแล้วก็ทีมวอลเลย์บอลทุกคนขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณนะคะ